หลายคนมองว่าผมเป็นคนตลกนะครับ แต่นี่คือเรื่องจริงนะครับ ก็คือคุณดูเอา เห็นไหมโอ้โหของแท้ เมล็ดพันธุ์นะครับ สังเกตวันหมดอายุนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ มันจะงอกหมด อันนี้เป็นชีจีนแบบนี้นะนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ดูชัดๆเลยนะฮะ นี่คือระบบรากนะครับ งอกยาวด้วยนะ ดูครับ เห็นชัดไหมอ่ะชัดแล้วนะ นี่ฮะ นี่เลย งอกกันหมดเลยนะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยงอกแน่นอนนะครับ นี่เลยนำมาใส่ผ้าเปียกนะครับ หรือ อ่าผ้าที่คุณมีนะครับ หรือทิชชู่ก็ได้นะ แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ งอกแน่นอน วิธีนี้เอาไปใช้ได้เลย และนำไปเพาะปลูกนะครับ หรือโรยเมล็ดลงแปลง หรือจะหยอดก็ได้ มันจะงอกได้ดีแน่นอนครับ ฝากวิธีนี้นะครับ ให้ทุกคนแชร์แล้วก็ทำตามได้เลยครับ ย้ำนะครับ ทุกคนปลูกพืชกินเองนะครับ นี่ทำแบบนี้นะ เมื่อนำไปปลูกนะฮะมันก็จะงอกดีแบบนี้นี่เองนะครับ อันนี้มันจะแหว่งเพราะอะไรฝนตกใส่นะครับช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ นี่พายุเข้าตกเลยแต่ว่าก็ยังเป็นแถวเป็นแนวดี